สวัสดีค่ะทุกคน เมโลดี้เองนะคะ วันนี้มีข่าวเกมมือถือใหม่ล่าสุดมาอัปเดตให้ทุกคนได้รู้กันค่ะ นั่นก็คือเกม Golden Spatula จากทีมงาน LoL ที่กำลังจะเปิดตัวในงาน TGS 2024 ที่จะถึงนี้แล้ว ใครที่เป็นแฟนเกม League of Legends ห้ามพลาดเลยนะ เกมนี้เป็นแนววางแผนกลยุทธ์แบบ Auto Battler ที่เราจะต้องเฟ้นหาแชมเปี้ยนจาก LoL มาสร้างทีมสุดแกร่งของเราแล้วก็อัพเลเวลใส่ไอเทมเทพๆ ให้กับพวกเขาด้วยนะ ที่สำคัญคือต้องมีตะหลิวสีทอง อันทรงพลังด้วยนะจ๊ะ ในการแข่งขันแต่ละครั้งจะมีผู้เล่น 1,000 คนมาสู้กันแบบตัวต่อตัว ใครที่ยืนหยัดเป็นคนสุดท้ายได้ก็จะเป็นผู้ชนะไปเลย ดอน Kate Han ผู้อำนวยการจาก Riot Games บอกว่า พวกเขาตื่นเต้นมาก ๆ ที่จะได้นำเกม Golden Spatula มาให้ผู้เล่นในไทยมาเลเซีย และสิงคโปร์ได้สนุกกัน หลังจากที่แฟน ๆ รอคอยกันมานาน ตั้งแต่เปิดตัวในประเทศจีน Golden Spatula ได้รับการออกแบบมาเพื่อผู้เล่นเกมมือถือโดยเฉพาะ เล่นง่าย แต่ก็มีรายละเอียดเชิงลึกให้ศึกษาเยอะแยะเลย Golden Spatula พัฒนามาจากเกม Teamfight Tactics หรือ TFT ที่ทุกคนคุ้นเคยกันดี แต่ปรับให้เข้ากับมือถือมากขึ้น มีฟีเจอร์พิเศษกราฟิกสวยงาม และไอเทมที่ไม่เหมือนใคร ใครที่อยากลองเล่นเกมวางแผนกลยุทธ์บนมือถือแบบง่ายๆ ไม่ซับซ้อนต้องลองเกมนี้เลยค่ะ ตอนนี้เกมเปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วที่ www.goldenspatula.com และจะมีการทดสอบเบต้าภายในปีนี้ด้วย ใครที่อยากลองเล่นก่อน ใครไปเจอกันได้ในงาน Thailand Game Show 2024 ที่บูธ E1 Hall 4 ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์วันที่ 18-20 มี คอควาย นี้นะคะ อย่าลืมติดตามข่าวสารล่าสุดได้ที่ Facebook Golden Spatula Thailand และ X @GoldenSpatula นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับข่าวเกมใหม่ที่เมโลดี้เอามาฝากวันนี้ น่ารักรักมาก ๆ เลยใช่ไหมล่ะ ใครที่เป็นแฟนเกม LoL หรือชอบเกมแนว Auto Battler ห้ามพลาดเกม Golden Spatula เด็ดขาดเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในข่าวเกมครั้งหน้า บ๊ายบายค่ะ